มติลูกที่ฉันเป็นผู้ชาย ทำไมหมาม้าเหมือนป้าป๊าคนอื่นครับ ทำไมคนอื่น เรียก ป้าป๊าว่าหมาม้า ทำไมผมต้องเรียก <laughs> หมาม้าว่านี่กูจะคุยกับลูกยังไงวะกูจะคุยกับลูกยังไง <laughs> เดี๋ยวกูจะคุยกับลูกยังไงวะ ทำไม คนอื่นเขาเรียกหมาม้าว่าป้าป๊าครับและทำไมผมต้องเรียก ป้าป๊าว่าหมาม้าด้วยครับ <laughs> สมสมมติถ้าสมมติถ้าสมมติถ้ามีลูกจะคุยกับลูกยังไงจะจะคุยกับลูกฉันยังไงเนี่ย <laughs> แม่ของลูกก็คือพ่อเองอย่างนี้นะ นะเออ แต่บอกแม่ของลูกก็คือพ่อเอง จบไม่ใช่พ่อของลูกก็คือแม่เองต้องบอกอย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่ ถ้าเวลาลูกโตมาก็ต้องบอกว่า แม่มีอะไรจะบอก จริงๆแล้ว พ่อของลูก ก็คือแม่เอง โอ้ยงงว่ะสับสนว่ะสับสนว่ะจะคุยกับลูกไงวะ จะคุยกับลูกไงวะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ดิฉันจะไป จะไปอุ้มบุญดีกว่าจะไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศไปประเทศที่เขาทำได้อนุญาตให้มีการทำได้ประเทศไทยทำไม่ได้นะครับผิดกฎหมายอยู่ ผิดกฎหมายอยู่ เราต้องไปประเทศที่เขาอนุญาต จะถามเยอะลูก <laughs> ใช่เขาเข้าใจเองแหละใครหลายคนที่เป็นแบบนี้แล้วมีลูกก็ก็มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไงอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขายังไปนั่งออกรายการกับลูกเขาเลย น่ารักมากจะตายเห็นไหม อาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ท่านมีลูกนะ ใช่ไหมพอลูกโตมาลูกเขายังเข้าใจเลย เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ มันเป็นเรื่องของการสัมพันธ์แค่ แค่เราเข้าใจก็คือจบเราเข้าใจลูกเข้าใจ จบ อืม แค่นั้น ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ ไปค่ะกลับ นี่ มืดแล้วค่ะทุกคนเนี่ยทุกวันถ้าทุกวันดิฉันก็จะเห็นแบบนี้ ทุกวันนะ ทุกวันเลยพระอาทิตย์ตกดินสวยมากบ้านดิฉันแต่ยุงก็จะเยอะนะ ก็ยุงก็จะช่ำนิดนึง ก็ต้องติดมุ้งลวดกันไป <laughs> พี่น็อตโตะถามว่าคาเฟ่หรือพระราชวังเออพรุ่งนี้กินน็อตโตะดีกว่าไหม
ดูแต่
น็อตโตะเปิดหรือเปล่าพรุ่งนี้
เอาไปไหนเขาไปดักเออ
นี่อ้าวพรุ่งนี้ปิดจบไม่ได้กินละ พรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันอังคาร
เออวันอังคารน็อตโตะปิด <laughs> อยากกินวันที่เขาปิดอีกวันที่เขาเปิดก็ไม่กิน ทุกคนสองทุ่มมี พี เค นะคะ ไปกางเต็นท์อ๋อไปเที่ยวที่ไหนคะกางเต็นท์ที่ไหนคะ สวัสดีค่ะน้องนิกสวัสดีค่ะ น้องนิกเป็นไงบ้างช่วงนี้ไม่เราไม่ได้เจอกันเพราะว่ามัน พี เค คนละช่วงเวลา ตอนนี้พี่ไปเลื่อนไป พี เค ดึกเอ้ยเลื่อนไปไลฟ์ดึกเลยอ่ะเราไลฟ์คนละช่วงเวลา พี่ไลฟ์นู่นอ่ะตีหนึ่งอ่ะเพราะว่าพี่วิ่งไง ช่วงช่วงนี้พี่ต้องต้องตัดเวลาช่วงอันนี้ช่วงช่วงหัวค่ำมาวิ่งปกติพี่ไลฟ์ได้ไงช่วง สี่ทุ่มห้าทุ่มปกติพี่ไลฟ์ใช่ไหมถ้าบางวันพี่อยู่บ้านพี่ว่างพี่ไลฟ์แต่ตอนนี้ไม่ได้แหละสี่ทุ่มห้าทุ่มคือช่วงที่วิ่ง อ้าวป่วยเหรอเป็นอะไรอะหายยัง หายแล้วใช่ไหม โอเคแล้วใช่ไหม ทุกอย่างโอเคไม่ต้องร้องไห้นะนิก เฮ้ยพี่ปองจะรีบ พี เค ไปไหนสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งนะของดิฉันน่ะ เดี๋ยวดิฉันจะลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวกลับบ้านลงไลฟ์ก่อน ไปนั่งนวดสักแป๊บหนึ่งรู้สึกว่ามันจะอันนี้ ต้องนวด โอเคทุกอย่างโอเคไม่ต้องร้องไห้นะนิกลูก ทุกอย่างโอเคค่ะ บายนี่ นี่นี่เอาปลามาส่งอีกแล้วนี่ทุกคน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเรือเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยเขาเอาปลามาขายให้ดิฉันนั่นน่ะ เนี่ยเอาเรือเนี่ยใครอยากรู้ว่าปลาอินทรีสดขนาดไหน มึงก็ดูเองแล้วกันน่ะ
ถ้าเข้าทางนี้เอามาส่งให้เราแน่
เนี่ยเรือมาเมื่อกี้คือเอามาส่งนั่นน่ะเอามาขายให้ดิฉันนั่นน่ะ
ทำไมเขาไม่จอดรับเรานั่งเรือไปด้วยไม่รู้
เรือเร็ว
เออ
ตกเสร็จเขาก็เอามาส่งเลยสดๆเลย สดๆเลย
น่าจะรับเรานั่งเรือไปด้วย
คุณแม่ถือไม้เท้านี่พรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลอีกแล้วไปให้คีโม ไม่รู้จะให้ได้หรือเปล่าไม่รู้ ก็สุดแล้วแต่
ไม่ยอมจบเคสสักทีตายแน่ๆค่ะเนี่ย
ไม่ตายฮะ
คงไม่ทันได้อยู่บ้านใหม่อย่างเงี้ยให้ยาไม่ได้อย่างเงี้ย
ทุกคน ทุกคนก็ ทุกคนถึงเวลาทุกคนก็ต้องตุยค่ะอย่าไปคิดเยอะ เรามีหน้าที่ใช้ชีวิตให้มีความสุข
เออ ใช่
เราไม่มีหน้าที่ต้องไปคิดถึงอนาคต
มันก็มีคิดนะ
ไม่ต้องคิดอะ
เพราะเรามีสิทธิ์จะคิด
เออมีสิทธิ์จะคิดนะ
สิทธิ์จะทำ
มีสิทธิ์จะ คิด พี เค ทั่วไปพูดคุยนู่นนี่นั่นนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ เจนลบต้องไปดูต้องไปดูพี่ชายนะเจนลบต้องไปเฝ้าไข้นะ ต้องไปเข้าไฟเข้าเฝ้าไข้พี่ชายนะพี่ชายป่วยไม่ใช่เหรอ ใช่ใช้ชีวิตให้มีความสุข นะ ในขณะที่เราคิดว่าเราป่วยอะคนอื่นไม่ป่วยอะจากเราไปตั้งหลายคนแล้วนะ ไปก่อนเราอีกนะ <laughs> ไปก่อนเราอีกนะบอกให้
เพื่อนเพื่อนแม่ไปตั้งหลายคน
แม่เขาบอกเพื่อนเขาไปหลายคนแล้วเขาบอก เรายังมีบุญกว่าคนอื่นเห็นไหมเนี่ยเรายังอยู่ได้ คนอื่นเขารีบไงเขาไปก่อนเขาบอกเดี๋ยวไปก่อนนะ เบื่อแล้วไม่อยากอยู่แล้วคนอื่นเขาบอก เฮ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
อันนี้วันที่สาม
จันทร์
พรุ่งนี้สี่
เหมือนถนนส่วนตัวเลยไม่ใช่ค่ะมันอยู่ในซอยไง ทุกคนอย่าลืมติดตามช่วงนี้นะวันนี้มี พี เค นะ ใช่ตอนนี้คนป่วยเดินนำไปแล้วเออก็ดูสิอ่ะเขาคนป่วยกับคนไม่ป่วย คนไม่ป่วยเจ็บเจ็บก้นค่ะตอนนี้ เพราะว่าวิ่งแล้วเหมือนมันแบบ มันแบบ อะไรอ่ะ กล้ามเนื้อไงเราไม่ได้คลายกล้ามเนื้อไง วิ่งวิ่งวิ่งติดกันอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อมันทำงานหนักเพราะว่ามันไม่เคยวิ่งมานาน
วิ่งมาทำอะไรกัน
มันก็เลยทำให้แบบเหมือนกล้ามเนื้อมันอักเสบนิดๆ ได้รับปลาแล้วค่ะอร่อยมากขอบคุณค่ะ เป็นอยู่ข้างหนึ่งตอนเนี้ย ปวดอยู่ เฮ้ยไม่ต้องมาลูก เนี่ยไปไปไปลูกไป ไม่ต้องมานะ ทุกคนเตรียมเหรียญไว้เปย์ดิฉันด้วยนะ พี เค สองทุ่มครึ่ง เนี่ยเราซื้อน้ำแกะขุมเลย
ฮะ
เราซื้อน้ำแกะขุมเลย
เธอน้ำทำไมเธอ
ซื้อน้ำไปใส่บ่อไง
โอ้ย
ทำไม
น้ำเปรี้ยวแล้วแล้วรถอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เปล่าว่าแล้วรถอ่ะ
รถอะไร
รถน้ำอ่ะ
ไม่เราก็ซื้อสายยางยาวๆดูดจากนี้ไปเข้าบ่อเลย ไปงานศพกันแน่เลยเนี่ย พี่ปองบอกสอง พี่ปองบอกสองทุ่มค่ะได้สองทุ่มก็ได้สองทุ่มได้ สองทุ่มได้เดี๋ยวฉันไปนวดแป๊บหนึ่ง สองทุ่มได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลย นิกจะมาขึ้นเขาเมื่อไหร่ นิกจะมาขึ้นเขาเมื่อไหร่มาขึ้นเขาเร็ว มีคนบอกว่าอยากอยากได้ยินพูดสำเนียงหนองคันพูดพูดแล้วค่ะ เนี่ยเขาเอาป่ามาขายเนี่ยไม่รู้กี่ตัวฮะ กี่ตัว ถึง
แต่เขาช่างว่าแม่อยู่
ถึงสิบเปล่า
พี่ทาง
สองตัว
โอ้โห
ตัว
สองตัว
โอ้แต่สองตัวใหญ่มากเดี๋ยวทุกคนดูปลาดิที่ฉันค่ะ ตัวใหญ่มาก มาก สองตัวก็อุตส่าห์วิ่งน้ำมันมาเนาะ
รอเอาเขาตกได้แล้ว แล้วก็ต้องมาขายอย่าไปไหนได้หนูนะ โอ้ใช้ได้สองตัว
กลายเป็นที่รับซื้อป่าซะแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง ป้องป่ายเด้อจ้า มือนี้ สิได้ มา พ้อกันเนอะ พี พี เค แพรรี่ กับพี่ปอง เจอกันเด้อ จ้า สองทุ่ม
นอนได้แล้วย่า
โอ้ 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 บ้านมืด เลย ทำไมบ้านมืดแบบนี้ ทำไมบ้านมืดอย่างนี้เปิดไฟก่อน มืดตื้อ เออ โอ้ยบ้านก็ ใหญ่โต แต่ทำเหมือนไม่มีคนอยู่ กาแฟใกล้หมดแล้วใช่ค่ะ คิดว่าไม่คิดว่าไม่พ้นเดือนนี้กาแฟหมดแล้ว ก็ถือว่า mission complete ไปขายแค่ไม่ถึงสองเดือนเนี่ยกาแฟหมด กาแฟหมดแน่นอนจ้ะ สองเดือน สองเดือนนิดๆโอ้ย ทุกคนอย่าลืมส่งของขวัญให้หนูด้วยนะโอเคไหมอ่ะเติมเหรียญหรือยัง ทุกคนเติมเหรียญหรือยัง มีคนบอกว่าเดินสะบอบโอ้โหภาษาบ้านเลยนะเนี่ยเดินสะบอบเนี่ย เดินสะบอบเพราะว่าเดินสะบอบ เดินสะบอบ พ่อกันมือแรงจ้ามีคนบอก ชาร์จแบตไว้เลยทุกคนเจอกัน พ่อกันแล้วแล้วก็ยออยากให้จากกันไป บอกว่าเหตุผลใดทั้งนั้นเนี่ย ไปฟังเพลงไหม พ่อกันแล้วแล้วก็บ่อยากให้จากกันไป ไม่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น พี่จัดเปอร์ช่วยหนูนะพี่จัดเปอร์ช่วยหนูไว้เนี่ยวันนี้ศึกวันทรงชัย พี่จัดเปอร์พี่จัดเปอร์พร้อมช่วยหนูไหมเนี่ยหนูว่า หนูว่ามีอยู่ไม่กี่คนนะ หนูว่ามีไม่กี่คนนะคนจะช่วยอ่ะหนูจะสู้ไม่ได้ไหมเนี่ยคนฝั่งนู้นเขามีแต่พวก influ เยอะเลยอ่ะหนูไม่ค่อยมี หนูไม่ค่อยมีเพื่อนเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะ โอ้ย สิสู้เขาได้บ่นอสิเอาอีหยังไปสู้เขานอ สิเอาหยังไปสู้เขา นะ นะ เจ็บตั้งแต่เริ่มต้น เนี่ยผลมันไม่ยอมออกก็ต้องเอาอะไรมาใส่มันวะ ส้มมาปี๊ดเนี่ย ส้มมาปี๊ดเนี่ยต้องเอาอะไรมาใส่มันมันไม่ยอมออก จัดไปเต็มที่ขอบคุณค่ะเติมเหรียญรอเลยเติมเหรียญเลยเราต้อง เราต้องสู้ เติมเหรียญรอจ้ะ โอ้โหอุตส่าห์เอาไปว่าจะกินเนี่ยพกของไปกินเยอะเลยสุดท้ายไม่ได้กินสักอย่าง เดี๋ยวไปแช่ตู้ไว้ก่อน อุตส่าห์แต่ถือเอาไปว่าจะกิน สรุปเมาส์ ไว้นกอยู่ข้างพี่ตาแรงมาก นกอยู่ข้างพี่ตาไม่ได้นะจ๊ะ ต้องให้มันโดนแดดอุ้ยตรงนั้นแดดแรงตรงนั้นแดดแรงค่ะทุกคน ตรงนั้นแดดแรง แดดแดดแดดฉ่ำเลยอะตรงนั้นน่ะแต่ว่ามัน ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมัน ไม่ยอมออกออกแดดออกออกลูกออกอะไร พี่รักจ๋าวันนี้หนูจะ พี เค กับพี่ปองนะพร้อมช่วยหนูไหมเนี่ย พี่รักขาพร้อมช่วยหนูป้าวันนี้พี่รักจ๋า วันนี้เรามีศึกนะ เฮ้ย ลืมโทรศัพท์ไว้นู่นอีกแล้ว อ๋อโดนแดดมากเกินก็เกี่ยวเหรอ ขอบคุณค่ะ อ้าวมีคนบอกอยู่ข้างเจ๊ปอง ตายหาแล้วกูเห็นเห็นอนาคตมาแต่ไกลแล้ว เปิดไฟก่อนนะคะมันมืด อืมดิฉันไม่ค่อยเปิดไฟเยอะอยู่บ้าน ศึกชิงบัลลังก์ต่างทอง อาจารย์เบียร์พยายามติดต่อคุณแพรรี่ติดต่อได้แล้วค่ะติดต่อได้แล้วพอดีดิฉันไปไปอยู่ที่อันนี้ วันนี้ดิฉันไปเซ็นทรัลมาค่ะ เขาโทรไปตอนอันนี้พอดี โทรไปตอนที่ดิฉัน อยู่ สอทอพอดี สอทอก็คือก็คือเซ็นทรัลนะคะ ก็ได้กระทำการพูดคุยกันแล้วรู้เรื่องแล้ววันที่ห้าเขาจะไม่ใช่อะไรค่ะเขาแค่ วันที่ห้าเขาจะ เดี๋ยวเปิดก่อน เขาจะคุยธรรมะกันแล้วเขาอยากเชิญดิฉัน เขาจัดเดี๋ยวนี้เขาจัดคุยธรรมะคุยอะไร มาขอคะแนนสงสารอะไรล่ะ อย่ามาเล่นบท มาเล่นบทผู้น่าสงสารมันไม่ได้หรอก มาเล่นบทผู้น่าสงสาร มันไม่ได้หรอกค่ะ บ้านสวยมากขอบคุณนะคะ รออยู่ไม่รู้ว่าผู้ชายคนไหนจะได้มานอนด้วย ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนมานอนด้วยเลยอ่ะทุกคน รออยู่นะคะว่าผู้ชายคนไหนจะได้มานอน มีผู้ชายคนเดียวที่เคยนอนเตียงนี้นะคะ เออไม่พูดชื่อ มีผู้ชายคนเดียวเท่านั้นที่เคยได้นอนเตียงนี้นะจ๊ะจบ จบจบเจ้าไม่เล่าหรือ ซื้อปลาได้ช่องนี้เลยค่ะอยู่หน้าโปรไฟล์ ซื้อได้เลยค่ะช่องทางนี้ค่ะหน้าโปรไฟล์เลยจ้ะ ดิฉันว่าจะนวดนะเนี่ยไม่นวดแล้วมั้ยกี่โมงแล้วเนี่ย หนึ่งทุ่มยังไม่หนึ่งทุ่มเลย
เนี่ยหนูเนี่ย
อะไร
มาเคลียร์ของยาย
อ่าไอ้โป้ยไอ้โป้ยเคลียร์อีกแล้ว
เออกินได้เถอะแม่จะล้างให้
อ่าไหนกินอยากกินอ่ะนี่พระอาจารย์เอามาให้ อยากกินอู้น่ากินมากขอลองชิมก่อนที่มันอร่อยหรือเปล่า
ล้างก่อน
ว้าวทุกคนลูกมันฉ่ำมาก ลูกฉ่ำมาก
ล้างก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกลูกอะไรเนี่ย มีหลายชื่อหวานไหม
<laughs> ไม่ค่อยหวาน จืด
มันเอาเป็นมะปรางมาอะไรมันเรียก
มันเขาบอกว่าเป็นมะยงมันจืดอ่ะ มันต้องแบบอมเปรี้ยวอมหวานจะอร่อยผลไม้อ่ะ พระเอามาให้พระอาจารย์มาก็ไม่ยอมบอกเราเราก็ไม่อยู่แล้วไป อยู่ทุกวันนะไม่มาพระอาจารย์ พอเราไปเซ็นทรัลเอ้ามา สงสัยจะมาเอาวิตซีเพราะว่าครั้งที่แล้วท่านลืมวิตซี ท่านก็เลยมาเอาวิตซีของท่าน แต่เดี๋ยวดิฉันจะปลูกเหมือนกันต้นแบบต้นมะปรางต้นมะยงชิดเนี่ยดิฉันจะปลูก ปลาทอดวันไหนปลาทอดทุกวันค่ะ ปลาทอดทุกวันเลยพี่ ปลาทอดทุกวันเลย ปลาทอดทุกวันเลยพี่สั่งได้ทุกวันเลย ปลาทอดทุกวันสั่งได้ทุกวันอยากกินปลาใครอยากกินปลาพิมพ์เลขหนึ่งมา ใครอยากกินปลาค่ะพิมพ์เลขหนึ่งมา สามารถทำให้แฟนคลับได้ถ้าอยากกิน ใครอยากกินปลามีมีปะล่ะ อู้ ว้าย ว้ายคนอยากสั่งปลาเยอะขนาดนี้เลยอ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง ว้ายคนอยากกินปลา เอาไปก่อนการ พี เค แล้วกันถ้างั้นน่ะ อุ้ยคนอยากกินปลาเลิศเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เออ ศึกจะเริ่มอ่าสองทุ่มค่ะสองทุ่มสองทุ่ม สองทุ่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนเตรียมตัว จะสั่งวิตซีเออพี่วิตซีสั่งบ้านเขียวเลยจ้ะ แต่วิตซีจะหมดแล้วเห็นเด็กบอกเหลือกล่องเดียว เด็กบอกวิตซีเหลือกล่องเดียว หมายถึงหมายถึงกล่องนึงน่าจะหมายถึงว่ากล่องใหญ่นะคะ กล่องใหญ่ก็น่าจะประมาณสี่สิบซองถึงหรือเปล่าสี่สิบถุง มะยงชิดเหรอคะเมื่อกี้ เดี๋ยวดิฉันจะปลูกเออมะยงชิดเป็นผลไม้หนึ่งที่ต้องปลูกไว้ในบ้าน ปลูกมะยงชิดจะได้มีความ มีความใกล้ชิด นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่าโอเค ห้องสะอาดมากเอาแน่นอนอยู่แล้ว ห้องสาวโสด ไม่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น เดี๋ยวขอหวีผมนิดนึงนะคะแป๊บนึง
เดี๋ยวพ่อแม่ตรงนี้ลูกไว้ตรงนี้นะ เออคุณบอกหวานได้ไหมลูก